สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Ger Error นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Script Fighting Sim Ultimate เอ้ยกูเกือบจะพูด Simulator ละ ก็จะ กินเหมือนแบบเบนเทนนะ แบบ แปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ได้ อย่างเช่นสองตัวนี้แม่งกำลังสู้กันอยู่ เอ่อ อาจจะไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นก่อนก่อนแล้วกันนะ เจอกันในเกมโอเคเข้ามาละ ก็ตอนเข้ามาตอนแรกๆมันก็จะมี สอนนะให้เรากดเข้าไปสคริปต์แล้วก็นี่ อ่า แล้วก็ให้เราเลือกเป็นตัวอะไรเนี่ยนะ อันนี้มันมาตัวใหม่ซานิก เนี่ย มันไม่ใช่เกมแนวการ์ตูนหรอก ถ้าเราอยากรู้ว่ามัน กดอะไรยังไงบ้างเราก็ดูตรงนี้ อุ้ยเหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บ นี่ คิว speed ชนใช่ไหม โอเค นี่เป็นตัวใหม่นะ เดี๋ยวผม เลือกตัวใหม่ก่อน <coughs> ตัวที่ผมชอบก็จะมีตัวโกเนอร์กอนเนอร์ แล้วก็ มิสเตอร์บายบาย นี่ กระทืบ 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 นี่ตาย ตาย หยิบปืนขึ้นมาได้ด้วย นี่ one shot เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย เฮ้ย เออ ตาย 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 เออ ชีตัส ตาย อุ้ย เอ้า เอ้า มันมีตัวข้างบนนี่ว่ะ โอเค เดี๋ยวผมค่อยแปลงร่างก่อน ไปเก็บตัวนั้นก่อน ก็วันนี้ลงคลิปช้านะ เพราะ ผมทำการบ้าน โอเค เดี๋ยวผม จะเป็นตัวกอนเนอร์แล้วกัน มาละ คือแบบตัวนี้ บอก เออ มันโหดนะ และ เออ มันมุดได้ด้วย แล้วก็ฟันคอทีเดียวขาดเลย รอยตัวนี้รอย เออเนี่ย คอขาดไปดิ บอกเลย ขึ้นมาก็ตายนะ เนี่ย คอขาดตกลงไปซะ เฮ้ย บัก บัก กอนเนอร์ คำราม อ่ะ หูแตกไปซะ เกมนี้มันมีเสียงเพลงนะ ผมเปิดสักหน่อย มุดไปหาคนอื่น จุ๊บ เฮ้ย นี่กำลังเกิดใหม่ จุ๊บ ฟันคอ คำราม เอาหายหาย เฮ้ย เฮ้ย อะไรติด ติดอยู่ดาดเราเนี่ยสกิลเกียร์โอ้ยเกียร์ละ อ้า เอาเฮ้ย เป็นตัวใหม่แล้วกัน อ่า ตัวอะไรดี อืมอินดากอน เอ้ย เดี๋ยว ไอ้นี่ ไอ้นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอแปลงร่างเป็นซีนดากอนก่อน ตัวนี้บอกเลย แปลงร่างโคตรช้า แต่มันก็โหดอยู่นะ ชาร์จเลเซอร์ ยิง อยู่ไหน อยู่ไหน ยา โอ้ย ตาย ผมเล่นตัวนี้ไม่ค่อยเก่ง ก็มีตัวนี้ คล้ายๆตัวเบนเทนนั่นแหละ นาฬิกาข้อมือของมัน ก็ กด R ใช้ปืน อยู่กด Q อ๋อ กด R กด R reload Q Q เอาเฮียละเฮียละ แปลงร่าง <laughs> โอ้ย โคตรตูดเลยว่ะกูเอ้ย ตัวอื่น มิสเตอร์พิกเซล โอ้ไม่นะ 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 อ่า อ่า ตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ อืม คิวบอทอ่ะ อ๋อ ตอนนี้อ่ะ teleport teleport น่าจะโหดอยู่นะ โอ้ย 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 หน้าขมำกับพื้นแล้วไง อ้าว กูตก map โอ้ย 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 โคตรช้าเลยเว้ยกูเว้ย เฮ้ย เอฟเฟกต์มึงเยอะไปไหนเนี่ย นี่ฉีดสเปรย์ใส่เลย เออ ตาย ตาย ตายไปดีนะฮะ ดับดับดับเออคือคือ ว่าผมถนัดตัวคอร์เนอร์มากที่สุดละ มันโหดนะ โอ้ย คำรามแม่งก็ไม่โดนซะด้วยกูเอ้ย มุดหนีกัน นี่ไง เออฟันคอตายไปดิ ห้าเสื้อคัชชา เอฟเฟก อืม รอยตัวนี้คำรามเสร็จก่อนละกันแล้วก็ เออหูแตกไปซะบักปอบ เฮ้ยมันจะฉีดเลเซอร์ละ พระเจ้าคำรามคำรามหูแตกไปซะบักปอบ คือไอตัวนี้มันก็สู้ไอตัว นั่นเอ่อ มิสเตอร์พิกเซลอ่ะอ่า อืมหูแตกไปสองตัวละ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะฉันโดนฉีดยาอะไรกันเนี่ย แม่นานจะคงตายแน่ๆ แก เฮ้ยเชี่ยเอ้า โอ้โห อะไรวะ ตัดคอตาย ท่านแน่ อืม เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยว้า โอ้ยเออนั่นแหละโอ้ เกือบตาย เฮ้บอย ฮ่าฮ่าคอขาดบาดตายไปดิ ว้า อย่า เอาเฮียละเฮียละกูโดนวัคซีนฉีดแล้ว ไอ้เฮียนี่มึงทำยังไงไว้โอ้ย กูตายพร้อมกับมันเลยเว้ย มันมีสองแมปอะ มิสเตอร์ไอศครีม เยสดาบน้ำแข็ง อ้าวอ้าว อ๋อไอ้นี่เองเหรอเพ่งอา <laughs> โอ้ย แล้ว แล้วแม่งก็มีของอย่างเดียว โอ้ย คือต้องแอบแซบใช่ไหมแอบแซบแอบแซบแอบแซบเออนั่นแหละโดนโดนอวกาศกูดูดไป โคตรไร้ประโยชน์เลย อื้ออื้อไปอ้าวเหี้ยละ โอ้ย โดนระเบิดตายหัว โอ้ อืม เฮ้ยคาร่าคาร่าเออ คิวแทง เอาคิว อ้าเหี้ย รีเซ็ตรีเซ็ตโอ้ย มันมันมีเอ่อ แซนเดอร์ อันเดอร์เทล อันเดอร์เทล เดี๋ยวผมให้ดูทีหลัง ชาซิกสแตน อ้าวอ้าวมึงโยนกูไปไหนเนี่ย ไอ้สแตนบ้าเอ้ย ไหนว่าอันเดอร์เทล คือตอนนี้ผม ปวดฟันมากๆ ปวดฟันอ๋อ ก็เลยพูดเยอะไม่ค่อยได้ ปวดฟัน เอนี่ไงคาราคารา จุ๊บจุ๊บมิส มิส เอ้า กูมาแพ้กับปืนปัญญาอ่อนเนี่ยเหรอ ไว้แล้วเด้อ ไม่นะไม่นะเจอปืนนู่น ปืนอันหันษาของข้าพเจ้านะ
Ain't nobody gonna change, everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
ชาชายิงมันก่อนจะแปลงละเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ปืนหันษานี่ก็โอ้
And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer.
อ้าวอ้าวกอนเนอร์กูติดบั๊ก
I'm marching till it's over.
เออไอ้แซนมันหายไปไหนวะ แซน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  เขียนว่า Undertale เฮ้ยมึงอย่าเฮ้ย อย่านะอย่านะ อย่านะเฮ้ย กูกระทืบมึงนะ เออ เออแล้วกูจากนั้นก็กูก็รีสปาว นี่กู วันนี้ทำไมผมพูดคำหยาบเยอะโอ้
Bite the bullet just a bit, bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss, be a legend not a myth. It's obnoxious,
มานี่ ไปไหน
Modest, it's a long quest. I will not quit till
เฮ้ย
people going off.
เฮ้ย ไปไหน
I gotta make it now. Swear to God,
ขี้ขาดอะฮะ
God, I'll take a
ฮะ
center stage with
ฮะแกไม่มีสิทธิ์มาหนีข้าพเจ้าหรอกนะ คอขาดไปดิ
I never had a doubt, yeah.
โซนิก โซนิก มานี่ โซนิก เจ้าจะไปไหนงั้นลือ โอ้ย วิ่งหนีไปทำไมวะเออคอแตกไปเลยเออเฮ้เฮ้มันอยู่ตรงนั้นไอ้สัสฮ่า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 ฮะตายไปซะนี่ไง ไอ้จอมหันซ้าตายไปซะสวัสดีสวัสดีนะนาย เราอยากเล่นด้วยกับนายอ่ะ เราขอพูดดังๆหน่อยได้ไหม นายไม่ได้ยินเราอ่ะ นะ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 ตายไปซะเฮ้ย มุดมุดคำรามโคตรกงโซนิกปะทะกับโซนิกมานี่เดโอ้โอ้ว้าว เอเปกเฮียมันจะระเบิดตัวป่าวะ
Life's tough, try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love.
ฮ่าฮ่า
Die for what I love.
เจอ
Try, I won't give up.
คำรามสุด
Till I've won. They say
เอ็ม แอล จี ไปซะ
got nothing left, and I'm not quite there yet, but those words they'll regret.
แกแม่นหมอฮะแกใช่ไหม
I will not let them win. I won't stop till the end. No.
จะตามถึงจุดเกิดทุกตัว เฮ้ย นายมาแย่งเราทำไมนะฮะ มาแย่งงั้นเหรอ แกไม่มีสิทธิ์หรอกเว้ย เฮ้นายเราขออยู่กับนายได้ไหมฮะนี่แม่ทำไมมันไม่มีคนที่ฆ่าเราได้เลยนั่นเนี่ยมานี่หน่อยสิเฮ้ยจะไปไหนฮะเอาเยอะเออหูแตกเออเฮียยังไม่ตายยังไงแกบังอาจมาทำร้ายแกเอาสายเกินไปละไฟเฮ้ยไอ้ยักษ์เขียวเฮ้ยไม่ใช่ไอ้ยักษ์ม่วงธานอสอ่ะเฮ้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 โอ้โห <laughs> ต่างฝ่ายต่างโดนหวัดดีหวัดดีหวัดดีนายหวัดดีเราจะฟันนายได้ไหมเอาฟันไม่ได้ฟันไม่ได้ก็คำรามสิจ๊ะว้าหูแตกไปซะนายกระทืบใครอยู่อ่ะเราอยากรู้จังเลยอ้าวเฮียกูตายอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไม่ทันนะก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเอ่อเอ่อถ้าผมมีเวลาเยอะๆผมจะมา live stream นะโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องไปละบ๊ายบายจุดตัดไม่ทัน